สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำจุด drop item นะ จะเป็นจุดที่ drop ชิ้นส่วนกาเซตคนนะครับ ชิ้นที่ 2 แล้วก็จะมี ANX ชิ้นที่ 1 ด้วย แล้วก็เครื่อง 2.4 นะครับ ผมวิ่งมาบ่อยนะ ตรงนี้ก็ได้ของดีนะครับ ได้บ่อยด้วยเครื่องอ่ะ นี่นะครับ ตรงนี้นะ เมือง 35 ตรงเนี้ย ชื่อ NPC พนักงานส่งไก่ทอด เดี๋ยวผมจะวิ่งจนช่องเก็บของเต็มเลยนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ ได้ใช้เวลาเท่าไหร่ ได้เงินเท่าไหร่นะ เริ่มกันเลย เวลาผมจะนับจากบัฟนะ เนี่ยก็บัฟหนึ่งของผมก็ประมาณ 20 นาที ส่วนเส้นทางวิ่งนะครับ ก็คือตรงมาเลยครับ ไม่ต้องเลี้ยวตามลูกศรนะ ตรงมาก่อน วิ่งง่ายนะ รอบหนึ่งก็ใช้ประมาณ 2 นาทีอะครับ แต่ถ้าวิ่งดีๆ วิ่งไม่จน ก็อาจจะเร็วกว่านั้นนะ เหมือนผมเนี่ยวิ่งชนบ่อย แล้วก็ข้างหน้านี้นะครับ มันจะมีทางลัดอยู่ จะเป็นทางเบี่ยงไปทางขวานะ ให้เลี้ยวมานี้ได้เลย จบแล้วครับรอบหนึ่ง รอบนี้เกลือไม่ได้เลย งั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่วิ่งจบแต่ละรอบเลยนะครับ เจอกันครับ
I'm getting freaky. Yeah, what you gonna do when I come, come? Everybody know I'm a visual. I kill it cold like a criminal. I'm everybody's type, but nobody can deny. 'Cause you know I get it, get it. 나는 아무리 봐도 I'm getting freaky. Yeah, I'ma bring the crazy. Get that freaky, freaky on. Get that freaky, freaky I'm getting freaky. Get it right, get it right. Get that freaky, freaky on. 신경 끄 다 같이 Freaky, yeah, I'ma bring the crazy. Get that freaky, freaky on, get that freaky, freaky on. Freaky, get it right, get it right. 상관하지 마.
โอเคครับ นี่ก็ประมาณ ฟาร์มมาประมาณเกือบ 40 นาทีนะ ก็ได้ของประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมคิดราคาแล้วก็สรุปให้นะว่า ฟาร์มจุดเนี้ย จุดไอคนส่งไก่ทอดเนี่ย เกือบ 40 นาทีได้กี่บาท ของที่ได้นะ อันนี้ฝากระโปรงรถโดบนะครับ ในตลาด 30,000 กว่าเลยเหรอ ขายไป เขาขาย แล้วก็เครื่องนะ ชิ้นส่วนกา ชิ้นที่2นะครับ 58,000 ผมขาย 57 พอ แล้วก็ชิ้นส่วนเอเล็กชิ้นที่1 อันนี้ชิ้นละ 2,000 กว่าบาท แล้วก็เครื่องนะครับ เป็นเครื่อง normal 1 2 3 4 5 6 7 7 เครื่อง แล้วก็เครื่อง power 4 เครื่องนะ normal ในตลาด 30,000 power ในตลาด 28,000 อันนี้ผมโยนร้านค้าเลยดีกว่านะ มัน เร็วกว่า เพราะขายไม่รู้จะออกตอนไหน อันนี้ก็โยนไปเลยนะครับ อันนี้จะเก็บไว้ใส่นะ จะได้ไม่ต้องซื้อมาอีก โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะสรุปราคาให้นะว่าได้เท่าไหร่ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ที่จอนะครับ มุมบนนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีจุด drop แนะนำนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ หรือว่าใครมีจุดแล้วก็แบบ อยากรู้ว่าจะคุ้มไหมที่จะวิ่ง ก็ลองคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมไปวิ่งให้ดูก็ได้ ส่วนจุดนี้นะครับ ผมว่าก็คุ้มอยู่นะว่า เพราะว่ามัน drop บ่อยอะ นี่ผมวิ่งแค่ไม่นานประมาณเกือบๆ40 นาทีก็ได้มาเต็มช่องแล้วนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ